อยู่ข้างนอกข้างในอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ครับเรียนเชิญทุกท่านครับเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่หนังได้ครับนะเข้ามาเคเคเข้ามาเคเคครับนะยับมาเคเคเลยพี่น้องครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ หยิบเก้าอี้มาหนังเลยครับนะเอาซากมาปูกันหนังเล่โนราคำคืนนี้สนุกสนานแน่นอนครับนะ
ท่าทางการร่ายรำอันอ่อนช้อย ผสานไปกับเสียงร้องขับกลอน ช่วยปลุกเร้าผู้คนให้ตามเสียงอันคุ้นเคย เพื่อเฝ้าชมการแสดงที่งดงาม ทรงพลัง และมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร อย่างโนรา หรือมโนรา
ว่าผมมารำมโนรา โนรา รำนี้จะรำมโนรา โนรา ทำสิบสองถาเลยไว้ทานชม
ซึ่งถือว่าเป็นนาฏยลักษณ์สำคัญของชาวใต้ที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การแสดงโนรานั้นถือกำเนิดขึ้นจากพิธีกรรมเพื่อบูชาวิญญาณบรรพชน เป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่เชื่อมต่อระหว่างโลกของคนเป็นและคนตายที่สืบเชื้อสายโนราเข้าด้วยกัน ผ่านการแสดงในรูปแบบของความบันเทิงให้แก่คนในท้องถิ่น ซึ่งประกอบด้วยพิธีกรรม เครื่องแต่งกาย เสียงเพลง การร่ายรำโนราเริ่มต้นแพร่หลายในชุมชนรอบทะเลสาบสงขลา และกระจายไปในจังหวัดภาคใต้ ตามตำนานของโนรา มีรายละเอียดแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ใจความหลักกล่าวไว้ว่า มีกษัตริย์นามว่าพระยาสายฟ้าฟาด มีพระราชธิดาชื่อนางนวลทองสำลี ได้ฝันว่ามีกินนรมาร่ายรำสิบสองท่าทางประกอบเสียงดนตรีให้ชม เมื่อตื่นมานางก็ร่ายรำตามอย่างในฝัน และโปรดที่จะเสวยเกสรดอกบัวเป็นอาหาร ต่อมาพระราชธิดาทรงมีครรภ์ พระยาสายฟ้าฟาดโกรธมากจึงลงโทษ โดยการเนรเทศลอยแพพระราชธิดาออกไปจากเมือง โดยล่องไปในทะเลสาบสงขลา ต่อมาพระราชธิดาได้คลอดบุตรชาย และสอนให้รำท่าทางสิบสองท่าที่เห็นในความฝัน ต่อมาพระโอรสได้หนีไปในเมือง และไปแสดงท่าร่ายรำ จนพระยาสายฟ้าฟาดได้พบเห็น ก็เลยให้ไปแสดงในวัง และทรงจดจำได้ว่าท่ารำนี้เป็นของพระราชธิดา จึงได้มอบเครื่องต้นและเสิร์ชให้แก่เด็กน้อย และแต่งตั้งให้เป็นขุนศรีศรัทธา ทำหน้าที่ดูแลการร่ายรำของราชอาณาจักร
ในการครั้งนั้นเนี่ยนะคะเหล่าเทวดาทั้งหลายก็ชอบเรื่องการร่ายรำบันเทิง ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ต้นกำเนิดของโนรามาจากท่าของพระศิวะในการร่ายรำร้อยแปดท่า และก็คิดว่าการกำเนิดของนางนวลทองสำลีสตรีที่ถูกกำเนิดมาเพื่อจะให้โนราเป็นผู้เผยแผ่ธรรมะผ่านความบันเทิง ทุกความอาภัพของนางที่นางจะต้องทรงครรภ์และก็ต้องถูกขับไล่นะคะออกจากเวียงกลางบางแก้วด้วยผู้เป็นบิดาและมารดาได้ขับไล่นั้น ความโศกาของนางทั้งหลาย หยดน้ำตาของนางทั้งหมดที่ร้องไห้มา เป็นน้ำตาของลูกหลานที่โศกเศร้าทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปี่โนรา และก็เชื่อว่านางนวลทองสำลีเองคงจะได้ร่ายรำท่าร้อยแปดท่ามาจากพระศิวะผู้เป็นศาสดาของความเชื่อของศาสนาพราหมณ์
เออการเป็นโนราเนี่ยถามว่าเมื่อเราฝึก มีความรู้ในระดับ ถึงถึงระดับแล้วเนี่ยครูที่สอนเราเนี่ยเขาก็จะ รับรองว่าอันนี้มีความรู้แล้ว ก็สามารถจะประกอบพิธีกรรมได้การที่จะเป็นโนราใหญ่ก็ที่บอกว่าต้องเข้าพิธีการผูกผ้าครอบเสิร์ช ผูกผ้าใหญ่หรือว่าครอบเสิร์ชก็คือทำพิธีกรรมเพื่อจะเป็นโนราในยุคต่อไปเพราะฉะนั้นก็ต้องทำพิธีโนราโรงครูขึ้นมา ต้องมี การแต่งตัว ที่เป็นแบบเป็นโนราใหม่แล้วก็มีโนรานายโรงโนราเป็นหรือว่าโนราใหญ่โนราใหญ่เป็นคู่สวด อีกสองคนนะฮะเป็นคู่สวดเพราะโนราในการทำผ่านผ่านประกอบพิธีกรรมที่จะเป็นนายโรงโนราได้นั้นคล้ายๆกับพิธีบวชของของพุทธศาสนา มีพระอุปัชฌาย์มีคู่สวดสองจึงสมบูรณ์แล้วก็ทำพิธี ครอบเสิร์ชผูกผ้าให้ผูกผ้าผูกผ้าใหญ่ให้ก็ถือว่านั่นคือความสมบูรณ์แล้วก็ต้องศึกษาเรื่องบท ต้องต้องรำสิบสองบทสิบสองคำพลัดสิบสองเพลงได้ครบกระบวน นะแล้วก็มีท่าย่อยๆอีกเยอะๆแล้วก็ต้องเรียนเรื่องของเวทมนต์คาถาอาคมอักขระ ที่ต้องใช้ก็บอกว่านักเลงอ่ะนะเป็นไม่ใช่นักเลงนะลักเลงลอลิงนะเป็นลักเลงเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ขึ้นหลังเสือแล้วก็ต้องบังคับเสือให้ได้ว่างั้น
การแสดงโนราแบ่งเป็นการแสดงโนราประกอบพิธีกรรม หรือโนราโรงครู และโนราเพื่อความบันเทิง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมด้วย โนราโรงครูนับเป็นพิธีกรรมสำคัญที่เชื่อมต่อคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่เข้าด้วยกัน ในวันทำพิธี เหล่าลูกหลานโนราจะต้องมารวมตัวกันเพื่อเชื่อมต่อวิญญาณบรรพบุรุษ ด้วยพิธีไหว้ครูตายายโนรา รับของแก้บนรักษาโรค และครอบเสิร์ช หรือผูกผ้าแก่ผู้แสดงโนรารุ่นใหม่
ศิลปะการแสดงโนราโรงครูทางภาคใต้ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับอันดับแรกเนื่องจากว่าชาวภาคใต้ทั้งหมดนะครับเขามีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษโดยเฉพาะบรรพบุรุษที่เป็นมีเชื้อสายโนราตายายโนราหรือว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเพราะฉะนั้น คนทางภาคใต้เกือบทุกหมู่บ้านชุมชนก็มีการบวงสรวงบูชานะครับเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษโนราเลยมีการนำเครื่องไปเซ่นถวายและรำถวายเป็นที่มาของการแสดงโนราโรงครูนะครับอันดับแรกเกิดจากความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษนะครับที่ล่วงลับไปแล้ว
โนราโรงครูจะมีสองรูปแบบได้แก่ โนราโรงครูใหญ่ หมายถึงการรำโนราโรงครูอย่างเต็มรูปแบบ ต่อเนื่องกัน สามวัน สามคืน โดยเริ่มในวันพุธและไปสิ้นสุดในวันศุกร์ มีการจัดงานเป็นประจำทุกหนึ่งปี สามปี หรือ ห้า ปี และยังมีโนราโรงครูเล็กใช้เวลา หนึ่งวัน หนึ่งคืน โดยปกตินิยมเริ่มในตอนเย็นวันพุธ แล้วไปสิ้นสุดในวันพฤหัสบดีสำหรับในพิธีกรรมโนราโรงครูนั้นจะมีการรำที่สำคัญอยู่สองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือคล้องหงส์ และแทงเข้ สำหรับการคล้องหงส์นั้นเป็นชุดการแสดงร่ายรำที่แสดงคาถาอาคมของนายพรานในการจับหงส์ด้วยบ่วงบาศ ซึ่งการคล้องหงส์นี้มีที่มาจากชาดกเรื่องนางมโนรา ส่วนแทงเข้เป็นชุดรำที่มีความสำคัญในแง่ของการตัดไม้ข่มนามเพื่อขจัดปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ในการรำแทงเข้จะต้องใช้โนราหลายคน โดยโนราใหญ่รับบทเป็นนายไกร และต้องเหยียบแพก่อนลงไปร่ายรำแทงจระเข้ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ โดยจระเข้นั้นจะทำขึ้นจากหยวกกล้วย สำหรับการแสดงโนราเพื่อความบันเทิง ซึ่งเป็นการร่ายรำที่มีความสวยงามอ่อนช้อย และมีรายละเอียดท่ารำในแบบต่างๆ ที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไป เช่น รำออกพราน รำเพลงปี่ รำเพลงทับ รำเคี่ยนพลายเหยียบลูกมะนาว รำขอเสิร์ช เป็นต้น นอกจากการร่ายรำด้วยท่าทางอย่างงดงามแล้ว การร้องก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของโนราเพื่อความบันเทิง โนราต้องขับกลอนด้วยเสียงร้องที่ไพเราะและชัดเจน และรับกับเครื่องดนตรีประกอบอย่างลงตัว
ที่โรครำทานี่บัวตูม ทานี่แหละก็เรียกบัวตูม
บัวตูม
อกรำเป็นทานี่บัวเยม
บัวเยม
ตรงนี้บัวตูม ไอ้บัวเยมาแปดบัวบ้านแซมแล้วขึ้นกลางใบ
รอบัวตูมบัวเยมบัวบานเสมนักกันกลางใบ
สำหรับบทร้องในการแสดงของโนรานั้น จะประกอบด้วย บทสรรเสริญครู ได้แก่ บทกาดครูสี่เพลง อันได้แก่ บทขานเอ บทหน้าแตระ บทร่ายแตระ บทเพลงโทน และนอกจากนั้น บทร้องของโนราจะต้องมี บทกำพลัด คือบทกลอนที่เขียนเตรียมไว้แล้ว และบทมุตโต คือบทที่คิดขึ้นมาเอง โดยใช้ปฏิภาณไหวพริบของนักแสดงโนรา
คำร้องในการแสดงโนรา จะมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆก็คือว่าเป็นคำที่เรียน คำเรียนคือคำที่จำมาจำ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 บทกาดครูอะไรที่เขาร้องเนี่ยคือจำจำไม่ใช่ แต่ละสายก็ไม่ยังไม่เหมือนกัน จำ สองปฏิภาณกรสด เขาเรียกว่ามุตโต
อีกานก ทานี้เรียกลาอีกานก นก มาใหญ่ยก แยกทาง
มุตโตคือเป็นการว่าสดๆขับบทสดๆอันนี้เราต้องมีจำมาแล้วพอจำมาแล้วก็มาบูรณาการใช้ให้เป็น ว่าใช้ยังไงเข้ากับเหตุการณ์งานไหม ก็ต้องเรียนต้องต้องศึกษาไว้เยอะๆว่า เพราะไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะไปเจองานอะไรต้องหยิบไอ้นั้นมาใช้ให้ถูกต้องถูกเวลาแล้วก็มีการเขียนบทไว้ล่วงหน้าก็มีแล้วก็เรียนไว้ล่วงหน้าฮะมันบททีนี้พอพออย่างกลอนสดเนี่ย มันความเด่นคือโนราเนี่ยเด่นเรื่องของการรำ รำนะรำสวย รวมหนึ่งรำสวย เสียงดี อ่าตอนนั้นเรื่องเสียงเองใช่ไหม ทำบทดีสนุกสนานตลกอะไรเนี่ย คนหนึ่งไม่ครบทุกอย่างแต่ถ้าคนครบทุกอย่างนี่คือดีมาก
หากจะกล่าวว่าการร้องและรำโนรา มีความไพเราะและงดงาม ก็ด้วยการกำกับจังหวะจากเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบในการแสดง เสียงทับหรือโทน กลอง มง ฉิ่ง แตรพวงหรือกรับพวง และเสียงปี่ ที่ได้สร้างทำนองให้กับบทร้องภาษาถิ่นใต้ให้มีมนต์เสน่ห์อย่างยากที่จะหาได้จากการแสดงอื่นใด เช่นเดียวกับชุดเครื่องแต่งกายโนรา อีกหนึ่งเอกลักษณ์สำคัญที่สร้างความโดดเด่นดึงดูดสายตาผู้ชม โดยการแสดงโนราจะแบ่งเครื่องแต่งกายเป็นสองลักษณะคือ เครื่องแต่งกายโนรา และเครื่องแต่งกายสำหรับพราน เครื่องแต่งกายโนราจะประกอบด้วยลูกปัดหลากสีและมีเครื่องสวมอื่นๆ เช่น หน้าเพลา ผ้านุ่ง ผ้าห้อยหน้า หน้าผ้า ปีก พานโครง เครื่องลูกปัด ปิ้งคอ ปิ้งโพก กำไลโนราซ้ายขวา เสิร์ช เล็บ สำหรับตัวนายโรงหรือโนราใหญ่ จะมีเครื่องประดับเก้าชิ้นตามตำนานโนรา คือ ทับทรวงหรือตาบ ประดับอกหนึ่งชิ้น ปีกนกแอ่นสองชิ้น สำหรับผ้าสายสังวาลให้ไขว้กันสวยงาม ทั้งด้านซ้ายและขวา โดยมีป้ายจำยามติดไว้หนึ่งชิ้น ปั้นเหน่งหนึ่งชิ้น กำไลต้นแขนสองชิ้น และกำไลปลายแขนสองชิ้น ส่วนเครื่องแต่งกายสำหรับนายพราน มีเอกลักษณ์สำคัญคือ สวมหน้ากากพราน ตัวละครชายหน้าแดง และตัวละครหญิงหน้าขาว ก่อนที่โนราจะเริ่มแสดงเพื่อความบันเทิงนั้น จะมีพิธีที่เรียกว่าโนราลงโรง เป็นพิธีกรรมที่ทำก่อนมีการแสดง โดยจะประโคมดนตรีล้วนๆ สิบสอง เพลง จบแล้วทำพิธีร้องกาดครู โนราใหญ่จะแต่งตัวโนรากลางโรงพิธี เสร็จแล้วกล่าวคำบูชาพระและเริ่มร้องบทขานเอ บทหน้าแตระ บทเพลงโทน เป็นอันจบบทกาดครู และต่อด้วยบทบาลีหน้าศาล หลังจากนั้นผู้ร่วมพิธีก็จะทำการกราบครูพร้อมกันเก้าครั้ง แล้วทำการรำถวายครู เมื่อเสร็จพิธีก็เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงให้แก่ผู้ชม ที่แต่ละคณะจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ร้อยรัดผู้คนไว้ด้วยกัน ดังจะเห็นได้ว่าหากมีโรงโนราที่ใด ผู้คนก็พร้อมที่จะเดินทางหอบจูงลูกหลานมาชมการแสดงอย่างคับคั่ง แสดงให้เห็นว่าโนรานั้นมีมนต์ขลัง และความสนุกสนานเป็นเอกลักษณ์ที่ผูกพันกับผู้คนในภาคใต้มาอย่างยาวนาน
โนรากับชุมชนโนรากับ ชาว วิถีชีวิตคนภาคใต้เนี่ยถือว่ามีความเชื่อมสัมพันธ์กัน แทบแยกไม่ออกเลย นะคนทุกคนถือว่าเอ่อถ้าคนใต้ทุกคนอาจจะกล่าวได้ว่ามีมีมี อะไรอะสายเลือดของโนรามียีนตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องได้ยินปี่ได้ยินกลองเนี่ยมันทำให้ใจเต้นเร็วตึ๊ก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 ขึ้นมากันนะคือมันมันมันอยู่ในสายเลือดเพราะเนี่ย มันจะไม่ไม่หายไปไหนหรือว่ามันยังอยู่เพราะว่าโนราเนี่ยเราเชื่อว่าเมื่อสมัยก่อนอาจเป็นโนราเป็นสื่อแต่วันนี้เป็นผู้นำของพิธีกรรม เป็นช่วยในการรักษาเขาเขาบนบานศาลกล่าวไว้ว่าเออจะต้องการให้ได้อะไรเนี่ยกับศักดิ์สิทธิ์ต้องโนราไปทำไหวนะโนราก็ต้องไปทำไปทำพิธีให้โนราตั้งหิ้งก็ต้องไปทำโนราไปการรักษาพยา ป่วยเอาให้โนราไปกาดให้เอาหายเงี้ยมันมันก็อยู่กับวิถีชีวิตของชาวบ้านมาตลอดเลย มันมันจะมีความสัมพันธ์กันนะฮะอันนี้ก็คือถามว่าทีนี้ ถ้าใครเป็นโนราเนี่ยไม่ได้รับการยกย่องเหมือนดารานะแต่แต่ไม่อาจจะไม่หรูหราเหมือนที่อื่นเขาแต่ของเรานี่คือยกย่องว่าเป็นผู้รู้เป็นผู้ศึกษาเรื่องนี้ก็จะให้เกียรติ
ความสำคัญของโนราจึงเป็นมากกว่าศิลปะการแสดงที่สร้างความสุข หากยังเป็นเครื่องมือที่เชื่อมต่อชุมชนเข้าด้วยกัน ผ่านความเชื่อ พิธีกรรม และความบันเทิง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โนราเป็นศิลปะการแสดงที่เต็มไปด้วยสายธารแห่งจิตวิญญาณท้องถิ่น ที่แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าใด แต่ศิลปะการแสดงอย่างโนราก็ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย